สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะได้เวลาปิดจ็อบในการ เดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทยเนาะ ช่วงฤดูร้อนปิดเทอมเนาะหนึ่งเดือนเต็มค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้เลยค่ะที่เราเดินทางจากหัวหินมายังเขาใหญ่นะคะพักกันสองคืนสามวันค่ะหลังจากนั้นก็เช็คเอาท์นะคะแต่เช้าเลยเพื่อทำการเดินทาง ไปยังปราจีนบุรีค่ะ บ้านเกิดเนาะแต่ว่าเราไม่ได้พักนะคะเรากะว่าอีกแปดวันที่เหลือก็จะไปพักที่พัทยาตามธรรมเนียมสักสามวันแล้วก็ห้าวันที่เหลือก็จะมาพักที่กรุงเทพค่ะเพราะเด็กๆอยากจะซื้อของฝากให้เพื่อนๆเนาะซึ่งระหว่างทางเราก็แวะ แวะแบบถ่ายรูปตามจุดชมวิวต่างๆเนาะเพราะว่าอากาศคือช่วงเช้าคืออากาศบริสุทธิ์มากแล้วก็สดชื่นนะอากาศดีแต่ว่านักท่องเที่ยวนี่คือเยอะแล้วนะคะเพราะว่าเขามากับไกด์เพื่อเหมือนเดินป่าเนาะถ้าจำไม่ผิดระยะทางนะคะตลอดการเดินทางก็จะพบเจ้าหน้าที่นะคะพี่ๆทหารนะคะทำความสะอาดตัดมงตัดไม้ตามข้างทางเนาะเพื่อสะดวกแก่นักท่องเที่ยวในการขับรถเนาะซึ่งดีมากๆค่ะตรงนี้ก็ถือจุดนะคะจุด จุดสิ้นสุดของเขต เขาใหญ่เพื่อที่จะ ขับเข้าไปในเขตของเขาใหญ่อีกด้านหนึ่งของปราจีนบุรีค่ะหลังจากนั้นนะคะนิวก็แวะพาเด็กๆมาดู กิจการค่ะบ้านพักเนาะคือซื้อเอาไว้เพื่อปล่อยเช่าแล้วก็ขายด้วยเนาะช่วงนี้ ก็ให้เด็กๆแวะมาดูเหมือนเป็นการฟื้นความจำค่ะ บางหลังก็ขายไปแล้วบางหลังก็ยัง ปล่อยเช่าแล้วก็ รอคนมาซื้ออยู่เนาะซึ่งอย่างว่าเนาะเศรษฐกิจขึ้นขึ้นลงลงเนาะอันนี้ก็คือซอยเข้าไปในบ้านค่ะ มา ตรวจตาความเรียบร้อยค่ะหลังนี้ค่ะหลังริมเนาะซึ่งเรามีทั้งหมดอยู่ห้าหลังนะคะขายไปแล้วหลังหนึ่งก็เหลืออีกสี่หลังค่ะก็มาดู แล้วก็มีรถจอด หน้าบ้านด้วยเพื่อนบ้านเนาะ ก็ยังไม่อะไรมากหยวนๆถือว่าถ้าเกิดยังไม่มีคนเช่าก็จะให้เขาจอดไปก่อนแต่ถ้ามีคนเช่าก็ต้องคุยกันค่ะคือสไตล์เนาะ ไม่อยากจะมีปัญหาแบบเป็นข่าวหลังจากนั้นเราก็เดินทาง มุ่งหน้าสู่พัทยาค่ะพาเด็กๆมาเที่ยวเนาะ นิวก็ทำคลิปแบบ รวบรัดเลยค่ะแล้วก็มาพักมาเที่ยวเนาะแล้วก็ จองห้องให้พี่ชายแวะขึ้นมา ทักทายกันหนึ่งคืนเพราะว่าตอนที่มา เมืองไทยใหม่ๆเนี่ยวุ่นวายกับเรื่องของกระเป๋าหายเนาะนู่นนี่นั่น ก็เลยให้คุณเธอมาที่มาเจอกันที่ Hard Rock ค่ะโรงแรมเจ้าประจำเนาะก็มาจอยกันคือมีความสุขเนาะเก็บภาพบรรยากาศดีๆซึ่งหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวที่จะแยกย้ายค่ะก็พักกันอยู่สามคืนเนาะสามคืนสี่วันอะถ้าถ้าตีเป็นเป็นแบบ การคำนวณ นับวันเนาะหลังจากนั้นเราก็ทำการนะคะเดินทาง เดินทางกลับกรุงเทพค่ะเพื่อที่จะ Enjoy แล้วก็พาเด็กๆนะคะ ซื้อของฟงของฝากให้เพื่อนๆเขาเนาะ แล้วก็ไปเที่ยวตลาดนงตลาดน้ำกันเนาะ แล้วก็ทำการเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัว เตรียมตัวความพร้อมที่จะเดินทางกลับ มายังประเทศสวีเดนเนาะ แต่จะบอกว่า สอง วันก่อนเดินทางนะคะ นิว ป่วยค่ะ ป่วยแบบอาเจียนท้องเสีย คือมีไข้ขึ้นเนาะ ก็คือแบบ หนักเอาการเนาะ คือขึ้นเครื่องนะคะ ไม่ได้เก็บ เก็บภาพบรรยากาศใดๆเลยนะคะ เพราะว่านิวป่วยมาก นิวคือมีอาการไข้ขึ้นสูงถึง สี่สิบ กว่าเนาะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เลยล่ะ แล้วก็มาตรวจที่สวีเดนเนาะ ปรากฏว่านิวค่ะ มงลงค่ะ ติดโควิดค่ะ จะบอกว่าติดโควิด คือแต่ว่าโควิดก็ไม่ได้เป็นโรคแบบระบาดเลยเนาะ เขาเปลี่ยนแล้ว นิวก็ตอนอยู่บนเครื่องก็อาศัยทานยาเอา ทานยาแบบลดไข้เนาะ คุณเจเจก็มาเช็ดตัวให้นู่นนี่นั่นเนาะ แต่เราก็ทำการป้องกันใส่หน้ากากอนามัยตลอดช่วงที่อยู่บนเครื่องเนาะ จะบอกว่า ลำบากแล้วก็สุดๆค่ะ คลิปนี้ก็เนี่ยค่ะ เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้มารับชมกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่กันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็คือถือว่าปิดจ็อบของการไปเที่ยวที่เมืองไทย หนึ่งเดือนเต็มค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปที่นิวจะทำต่อเนื่องจากคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่นิวอยู่กลับมาที่ประเทศสวีเดนเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็ขอเพื่อนๆรักษาสุขภาพร่างกายกันให้แข็งแรงทุกๆท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเพื่อนๆจ๋า โชคดีกันทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ